ทะดา
พะแดง
ที่นี่คือ
คือ
ระฆังหินตามมาตามมาอย่าพาไป
ระฆังหินค่ะ
มันเป็นระฆังหินยังไง อยากรู้ใช่ไหมตามมา
ไปไป
คือติดดินอีกแล้ว คือถอดรองเท้าตลอดงาน
ดูเท้า
คือ
ภาพอาจจะสั่นๆไม่ดีเพราะว่าข้างกล้องกำลังมองทางด้วย
ช่างกล้องตามพิธีกรมาดีๆ เดี๋ยวช่างกล้องอาจจะเดินในระนาดไม่ได้ช่างกล้องเอามือไหม
ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยว ไม่เป็นไรใช้สัญชาตญาณของเพื่อน
ตามพิธีกรมา พิธีกรจะหาทางที่สบายนุ่มซอฟที่สุด
ดีมากเหมือนใส่สกอร์อยู่ในเท้าอะไรอย่างนี้
อ่ะก้าวยาวๆ
จ้า
ไม่ใส่กระโปรงอะค่ะ ไม่ต้องห่วง
ลืมไปแล้วว่าเป็นผู้หญิง
เออถูกต้องลืมไปแล้วพี่อันนี้เราต้องปีนกันเล็กน้อยแล้วกล้องปีนได้ไหม
ได้อยู่
ตามมา ได้ปะ
ได้
ไม่ได้
<laughs>
นี่ค่ะ
อะไรคือระฆังหิน
รู้ไหมว่าอะไรคือระฆังหิน นี่เลย อันนี้
อ่า
อยากรู้ไหมว่าต่างไง มาใกล้ๆมาใกล้ๆ อันนี้ต้องฟังเสียง
ฟังเสียงตรงเทียบก่อนเทียบหินตรงนี้
ฟังเสียงนี้นะ ฟังใกล้ๆนะ เสียงเป็นงี้ใช่ไหมมา
นี่คือเสียงหิน
เรามาดูเสียงตรงนี้กัน ใกล้ๆใกล้ๆ
โอ
ชัดเจ้ นนะ เสียงอะไร
เสียงอะไร
ที่ความชิน
คอยที่คือดี
ฉันไม่ได้แม็กฉันไม่ได้บอกอ่ะสองครั้งหนึ่ง นี่เลยตรงนี้เลย แล้วมาดูเสียงของปกติมันเป็นอย่างนี้ แล้วดูตรงนี้ นั่นแหละสุดยอดเนี่ยแหละคือ Amazing ระฆังหินของเรา ก็จะพามาชมตรงนี้แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยว
เพราะว่าร้อนตีนแล้ว
รีบพาไปก่อนนะคะพระอาทิตย์ตกดินแล้ว
เดี๋ยวกลับไม่ได้
สวยไหม ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวหลง เมื่อกี้ยังหลงเลยโอเคนะคะเจอกันคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค bye bye